วันนี้จะเป็น อ่า ที่จำหน่ายตั๋วนะครับ ต่างชาติเต็มเลยครับ เดี๋ยวบ่าวทองก็จะซื้อตั๋วนะครับ ด้านในนะครับของสถานีสนามไชนะครับ สวยจริงๆนะครับ จำลองมาจากข้างบนนะครับ พระบรมมหาราชวังนะครับ เป็นสถานีที่ อ่า สวยที่สุดในอาเซียนนะครับ
各位乘客请注意，为了您的安全
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองอยู่ที่สถานีสนามไช
请不要阻碍自动门的运
บ่าวทองลงมาจากฝั่งท่าเรือราชินีนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองจะพาท่านผู้ชมมาเดินชม อ่า สถานีสนามไชแล้วก็จะนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไป อ่า ไปสถานีบางหว้านะครับ ไปแล้วบ่าวทองจะพาไปชมสถานีสนามไชนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปหาดใช้ทางออกหมายเลขห้าและท่าเรือราชินีกรุณาใช้ออกหมายเลขห้า ผู้โดยสารสูงอายุและผู้โดยสารที่มีปัญหากรุณาใช้ลิฟต์โดยสารที่ออก ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัย โปรดหยุดรอหลังเมื่อถึงก่อนแสดงเหรียญหรือบัตรโดยสาร และกรุณายกสัมภาระหรือสิ่งที่ได้รับการยกเว้นค่าโดยสาร ขึ้นประตูอัตโนมัติหมายเลขครับ หากท่านไม่สามารถเข้า
ตอนนี้ก็กำลัง
กรุณาติดต่อพนักงาน
ลงไปข้างล่างนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่ตั้งครรภ์กรุณาแสดงเหรียญหรือบัตรโดยสารที่ประตูอัตโนมัติและติดต่อพนักงาน
บัดนี้จะเป็น อ่า ที่จำหน่ายตั๋วนะครับ ต่างชาติเต็มเลยครับ เดี๋ยวบ่าวทองก็จะซื้อตั๋วนะครับ เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนนะครับ ฝั่งนั้นไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้คนก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ต่อแถวนะครับ ข้างในนะครับ สวยมาก ตอนนี้บ่าวทองก็ไล่ตั๋วมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น อ่า ด้านในนะครับของสถานีสนามไชนะครับ สวยจริงๆนะครับ จำลองมาจากข้างบนนะครับ พระบรมมหาราชวังนะครับ เป็นสถานีที่ อ่า สวยที่สุดในอาเซียนนะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวทองจะพาลงไป ข้างล่างนะครับ ลงไป ดูรถไฟนะครับ
Attention please. To prevent any pickpocket while on the escalator in the train, please carry your bag in front of you and always look over your belongings. Thank you.
ข้างล่างก็คนเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นลิฟต์นะครับ เดี๋ยวรอรถมานะครับ หนึ่งนาทีนะครับ รถไฟมาแล้วนะครับ โอ้ คนเยอะนะครับ
The gap between train and platform.
ตอนนี้บ่าวทองกามา ถึงสถานีบางหว้านะครับ ไปเดี๋ยวว่าท่องก็จะไปต่อ บี ที เอส นะครับ ตรงนั้นจะเป็นสถานี บี ที เอส